จริงๆมาราธอนสำหรับของผมเป็นการทำลาย เราจะทำสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมาก เราอยากไป challenge ตัวเองว่าเราจะทำได้ไหม สวัสดีครับ ผมโค้ชเดี่ยวปฏิการเพชรศรีชาครับ ผมมาเป็นในตำแหน่งของโค้ชที่ดูแลในเรื่องของโปรแกรมการฝึกซ้อมที่จะไปลอนดอนครับ ความพิเศษของโปรแกรมนี้นะครับ คือเราจะดูแลนักกีฬาเนี่ยแบบตัวต่อตัวเลย แล้วก็โปรแกรมเนี่ยออกให้เป็น private เลยครับ เป็นของ แต่ละคนตามความเหมาะสมของไม่ว่าจะเป็นทั้งการใช้ชีวิตการงานแล้วก็ให้มันแมทกับการฝึกซ้อมของเรา ถ้าคนที่จะไปตามเมเจอร์หรือว่า จะไปวิ่งในในในระดับต่างประเทศ ถ้าพลาดโปรแกรมนี้ไปก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเสียดายครับ
ผมว่ายากที่สุดของกับคนที่ไม่เคยวิ่งเลยเนาะก็คือการที่จะมาลงมาราธอนน่ะผมคิดว่า Stage อ่ะก็เป็นทางเลือกที่ดีในการที่จะไป เพราะว่าเราก็โฟกัสกับเรื่องวิ่งเลยเนาะเรื่องของการเดินทางเรื่องที่พักเรื่องอะไรเงี้ยคิดว่าทาง Stage จัดการให้ แล้วก็มีโปรแกรมโค้ชก็ไม่น่าเป็นกังวลอะไรก็คือเราโฟกัสเรื่องของการวิ่งของเราได้เต็มที่
การที่จะไปวิ่งมาราธอนมีความรู้สึกว่าถ้ามีการได้ train แล้วก็มีการแนะนำ มันจะช่วยทำให้การวิ่งคราวนี้นี่นะเกิดประสบการณ์ที่ น่าประทับใจ นี่ครับเป็นเป็นจุดมุ่งหมายของผมเลยนะ ที่จะมาเข้าที่นี่เพราะว่ามันมีวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วย โค้ชหรือ เทรนเนอร์เขาก็สามารถที่จะให้การแนะนำกับเราได้ โค้ชเดี่ยวนี้จะจะได้ทราบจากใน YouTube มานะครับ ก็เลยคิดว่าโอ้ เป็นโค้ชที่ได้มาตรฐานเนาะ ก็เลยก็เลยมีความสนใจ